หมายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับลงวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปด ให้ผมเนี่ยไปค้นบ้านเลขที่หมู่สี่ ตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อพบบุคคลตามหมายจับที่บุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดที่จอจานหกเจ็ดทับสองห้าหกแปดลงวันที่สิบแปดมีนาคมครับ เริ่มค้นตั้งแต่หกโมงถึงสิบห้านะครับ อันนี้ก็คือหมายจับของ ศาลจังหวัดสระแก้ว ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น เบื้องต้นเนี่ยผมต้องขอค้นห้องเอกก่อน
ครับ
ครับ เบื้องต้นเอกไม่อยู่บ้านนะครับ
ไม่มี
ไม่อยู่ไม่มีลูกน้องตาไม่อยู่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอค้นห้องเอกเดี๋ยวพี่พานำค้นไม่ได้ป้าเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
ครับ
เป็นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
บุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดสระแก้วที่จอจานหกเจ็ดทับสองห้าหกแปดลงวันที่สิบแปดมีนา
ครับ
ก็คือหมายนี้
ครับ
หมายของสภ.คลองน้ำใส โดยศาลจังหวัดสระแก้วเนี่ยลงวันที่สิบแปดมีนาเนี่ยได้ออกหมายจับรู้ไหมว่าทำอะไรมา
ไม่รู้คือผม
เอาพูดดีๆโทรศัพท์อยู่ไหน
จำไม่ได้จริงพี่ โทรศัพท์มันแตกมาตอนแตกอยู่บ้านครับผม
ไอ้ ไอ้โทรศัพท์ของบัญชีอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างทางเลยพี่
เอาเอาเอา
เงินกี่บาทพี่
เงินไม่รู้มันอยู่ในรายละเอียดการสอบสวนเดี๋ยวเราต้องไปให้การที่พนักงานสอบสวนอีกทีหนึงเขาจะสอบกันทีนึง
ครับ
ที่ต้องจับส่งโรงพักสระแก้ว
ครับที่เดียวกันเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ที่เดียวกันเอาดูหมายก่อนนะ
ครับพี่ครับครับ
เข้าใจแล้วนะจับ ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น เห็นสมควรให้ จับตัวนายนะ บ้านเลขที่ อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา ส่งพนักงานสอบสวน
ครับ
โรงพักคลองน้ำใส จังหวัดสระแก้ว นะ
ครับ
ต่อไป เรามีหมายจับนะ
อะไรอะคะ
มีหมายจับ
อ่านหมายจับให้ฟัง
หมายจับ ออกโดย สถานีตำรวจคลองน้ำใส
เนี่ยหลาน
ครับ
อ่ะ
ที่มาจับคดีอะไร
ยายก็ไม่ ยายก็เนี่ยได้อยู่กับมันก็ใส่มัน
ช่วงนี้อย่าอย่ารู้เยอะกันฉ้อโกง
ได้ไหม
เป็นบุคคลอื่น
หมายจับ
หมายจับของ
เอาตัวไม่เคยเรา
ขอไปครับ
ไปครบไหมครับ
ก็เพิ่งไปไปส่งไปเพราะหมายเรียกมาไปที่หนึ่งผมไม่รู้พอไปที่สองผมก็ไปที่
นั่นแหละคือเป็นเหตุที่ให้ออกไงเพราะว่าคือมันเป็นพฤติการ เชื่อว่าน่าจะมีพฤติการแบบนี้เพราะว่าพ่อไปไม่ถูกตามหมายอันนี้คือหมายจับ
ของจังหวัดจังหวัดสระแก้วเคยไปไหมครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไปแค่ประเภทใช่ไหม
ครับอ๋อเออมันคนละท้องที่ครับอ่าอันนี้คือหมายจับจากไอ้สภภูธรคลองน้ำใสและพจังหวัดสระแก้วครับหมายเลขที่หมายจับออ่างเจ็ดศูนย์ครับสองห้าหกแปดครับ
ซึ่งต้องหาว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็น
แบบดูหน่อยนะดูกับลุงหน่อยนะเนี่ย
อันอันนี้ชื่อพ่อเนาะนายสงัดคุณทอง
ใช่ครับ
เลขประจำตัวประชาชนพ่อใช่ไหม นี่อะไรครับลุงเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่า
ไม่ต้องกลัวหนีไม่ต้องกลัวหนี
ไม่ไม่อ่านไม้ก่อน
ไม่ไม่เออ คือมันข้อหาแค่นี้เองเป็นแค่ฉ้อโกง
เออเนี่ยเนี่ยใช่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 
ครับ
อ่านอ่านให้จบอ่านให้จบ
อาบน้ำเลย
อาบน้ำก่อนก็ได้ครับมันนานอยู่นี่เอทีเอ็มนี้ใช่ไหม
นาน
รอได้
อ๋อโอเค
เนี่ยครับ
โอเคไป
เดี๋ยวเราไปถ่าย
เอทีเอ็ม อืม
ลุงอาบน้ำอาบอะไรกัน
ไป ไปลุงพาไปเอาด้วยหน่อยไปยังไงครับบัญชีเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอกให้บ้านจัดการอย่างเดียวแต่นะ
เออ
ไอ้ที่เราโอนไปให้นะ
นี่กี่บัญชี
มันบอกว่าเป็นหลานแต่มันไม่ใช่
เออ
อย่างนี้อย่างนี้เราก็สามารถเดี๋ยวเขาก็สืบหาเลขบัญชีที่โอนเข้าให้เราให้เราได้
มันมีเบอร์โทรเบอร์
ใช่ครับ
ไปเป็นหลักฐานไอ้ยันประกอบนะ
โทรหมด
ประกอบ
ได้แล้ว
เจอไหมเนี่ย
บัญชี
เปิดเปิดแอปดูเลยครับ
ได้
เจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปดูลงพัก
เอาเอกสารที่
ไหนครับป้าป้าเออเดี๋ยวเอาไปให้ร้อยเวรก็ดูด้วยครับ บัญชีเนี้ยที่มัน ป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ แต่ว่า
เดี๋ยวค่อยดูครับผม
อันนี้จับอะไร
ส่งผู้ต้องหาส่งห้องสอบสวนห้องนั้นไหม
ตอนนี้
ห้องนี้ห้องนี้ครับ โอเค